สวัสดีครับวันนี้พบกับที่เกม LINE Rangers อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เพิ่มโอกาสเกียร์ มาแล้วนะครับ เป็นเกียร์คาถามังกรเนาะโอหังนะครับประมาณนั้นเป็นเกียร์7ดาวที่ โอเคมากที่สุดนะครับ ถ้าได้มาก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะโอเค มันก็ค่อนข้างจะใช้ได้ดีเนาะ ออก skill เบิ้ล นะครับ <coughs> ก็เราจะมาสุ่มเลยดีกว่าแล้วเราก่อนที่จะสุ่มเนี่ยขอสุ่ม ตู้เพิ่มโอกาสของเอลิสสักหน่อยแล้วกันนะครับ เนาะเรามีตัว3ตัวเราขอไปซื้อในกิลอีก2ตัวเนาะนี่ก็คือเกียร์ที่ว่านะครับ เราจะมาเปิดสุ่มดูว่าจะได้ไหม มี400รูบี้นะครับ481รูบี้นะ เดี๋ยวขอซื้อตั๋วก่อน เผื่อสุ่มได้นะ ตั๋ว5ใบเนี่ยใคร บอกว่าเอ้ยแค่5ใบมันสุ่มไม่ได้หรอกเอ้ย ผมว่ามันไม่ใช่ว่าแค่5ใบหรอกแม้แต่ ผมไปเปิดใน ID 3ผมยังเปิดได้เลยเปิดเล่นๆด้วย ครั้งเดียว5ใบอ่ะได้เฉยเลย <laughs> อ่ะเผื่อมันจะออกมา มารูเรียเอลิส เอลิสออกมา โอ้โห อ่ะโอเค สำหรับID 4ผมก็เปิดแล้วเนาะ ได้ล็อกซี่2ตัวว่ะ <laughs> เพิ่มโอกาสมันก็เพิ่มจริงๆมันไม่เพิ่มเอลิสด้วยเลยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรจะพูดถึงคลิปที่แล้ว มาพูดถึงเกียร์ในรอบนี้กันเลยดีกว่าเราจะเปิดได้ไหม480 รูบี้มาครั้งที่หนึ่ง คาถามังกรโอหังราชามังกรไม่มา คาถาราชามังกรไม่มาอีกแล้ว คาถามังกร ไม่มาวะ <laughs> โอ้5ดาวจะได้ไหมเนี่ย เอ้ย5ดาวมารัวๆจบแล้วโอเค เหลือครั้งหนึ่งจะเปิดได้ไหมเนี่ย โอเค คิดว่าไม่น่าจะได้ว่ะ <laughs> ความรู้สึกมันน่าจะได้ ยากมากๆอ่ะ โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไร หรือว่ามันจะมา โอ้โหนั่นไงว่าแล้วยังไงกดมาโอ้โห เอา6ดาวมาก็ได้ เกียร์6ดาวมาก็ได้มาแล้ว1ชิ้นนะครับ figure ของล็อกซี่นะครับ ก็ น่าจะใช้งานได้กับตัวอื่นแหละ <laughs> โอเค มาไหมเจ7ดาวอ่ะ6ดาวมาแล้วต้อง7ดาวดิ หมดยังไอชึบโอ้โห ไอชึบ หมดแล้วหมดตูดเลย โอ้ยเปิดไม่ได้ว่ะน่าเสียดายว่ะ ได้มาชิ้นหนึ่งนะครับเป็นเกียร์ตกแต่งของ6ดาว โอเคก็น่าจะ อ่ะเปิดอีกสัก2รอบ อ่ะ40รูบี้อ่ะ เผื่อมันจะเปิดได้เนาะเหมือนกับ รองเท้าของฮิโรชิ ที่ผมเปิดในรอบของชิงจัง อาจจะเปิดได้ก็ได้นะครับ นี่ อะไรเนี่ย โหไม่ได้ คาถา มารอบนี้รอบสุดท้ายมันต้องมา เผื่อเปิดได้อะไรเนี่ยโอ้ย5ดาวโอ้โหจบแล้ว เสียดายจังเปิดไม่ได้โอเค น่าเศร้ามากเลยอะ <laughs> โอเครูเดียสเอลิสก็เปิดไม่ได้ โอเค เกียร์ก็เปิดไม่ได้โอเค เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราขอไปล็อกไว้ก่อน เผื่อเราหลงขายโอเคหลงอัพ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ <laughs> ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ ลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้ผมขอ1ไลค์พอนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะ จะเป็นอะไรที่ดีๆมากๆมากๆมากๆเลย <laughs> ก็เศร้ามากมันไม่เปิดมันเปิดไปได้อ่ะ ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย